โอเคค่ะร้อยหลอ
สวัสดีครับ นักเรียนในคอร์สร้อยลอที่รัก คุณได้วันนี้คุณได้บทเรียนเจ๋งๆ คอร์สนี้มันสุดคุ้ม ผมจะอธิบายกฎแห่งกรรม ว่าทำไมกฎแห่งกรรม คนเข้าใจผิดเยอะมาก วันนี้มาเอาเอาแบบเจ๋งๆเลยนะ ที่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะผมตกผลึกเรื่องนี้มาจากอาจารย์หลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดรเวนไดเออร์แล้วก็ศาสตร์กูรู แต่ละคนก็พูดในแบบที่แบบคมๆมานะครับ แล้วก็ผมจะต้องเอามาอธิบายให้ชัดเจน ไม่งั้นคนจะเข้าใจว่า เอ๊ะมันจะมีพลังงานจากชาติหรือว่ากรรมจากชาติปางก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ เอาให้สรุปให้ชัดเจนเลยคือว่า กรรมกฎแห่งกรรมมันคือกฎแห่งการรับผิดชอบ หมายความว่าอะไรกฎแค่กฎแห่ง action ที่ผมสอนตลอดในกฎแห่งการตั้งใจกฎแห่งการตั้งจิตประเด็นก็คือว่าสรุปได้คำเดียวคือกฎแห่งการรับผิดชอบหมายความว่าอะไรเป็นการที่เราส่งพลังงานออกไปแบบไหนในโลกนะครับแล้วพลังงานของเรามีสี่อย่างเราส่งพลังงานออกไปไหนแบบไหนในโลกเราจะได้ผลตอบรับออกมาแบบนั้นนั่นคือกฎแห่งกรรมที่แท้จริงอย่าไปเชื่อคนที่แบบว่าเอาชาติปางก่อนเข้ามาเกี่ยวหรือว่าเอากระคำว่าชดใช้กรรมเข้ามาเกี่ยวแล้วก็ทำให้ตัวเองพลังตกแล้วก็บอกว่าฉันจะต้องฉันคงมี bad karma หรือว่าเป็นเป็นเป็นกรรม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 แย่แน่เลยอะไรอย่าไปเชื่อแบบนั้นคุณเชื่ออะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับแล้วสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างมีวิทยาศาสตร์ support มีงานวิจัยสนับสนุนแต่ผมไม่ได้พูดเอ่อเอาเอ่อบอกรายละเอียดแต่มันเป็นชื่อเสียงของผมถ้าผมมาพูดเรื่องอะไรที่เอ่อเป็นเรื่องงมงายมันจะเสียชื่อเสียงของผมประเด็นก็คือว่าคุณมีพลังงานสี่อย่างคือพลังพลังสมองหรือพลังจิตนะครับผมใช้ในคำว่าสมองกับจิตในคำเดียวกันแต่จริงๆแล้วคำว่าจิตนี่ยิ่งใหญ่กว่าเยอะเลยคำว่าจิตนี่เอ่อมันเป็นคำที่ต้องอธิบายกันเยอะแต่ในในครั้งนี้ใช้คำว่าพลังความคิดละกันพลังความคิดแล้วก็พลังอารมณ์ของคุณก็คือพลังใจของคุณนั่นเองนะครับอันที่หนึ่งคือตรงนี้อันที่สองคือตรงนี้อันที่สองคือพลังใจหรือพลังอารมณ์ของคุณอันที่สามคือพลังกายนะครับพลังกายและก็พลังอันที่สี่คือพลังจักรวาลทั้งหมดนะครับและที่คุณสามารถที่จะ manage บริหารเรียกพลังจักรวาลพลังพระเจ้าเนี่ยมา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 เสริมคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสี่อย่างของต่างสี่อย่างนี้เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันคุณคนส่วนใหญ่มันมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะมันเขาคิดแต่เขาไม่เชื่อใช่ไหมเขาคิดว่าฉันอยากได้อันนี้แต่ cancel ตัวเองคือคิดพลังความคิดมาใช้ได้ฉันอยากจะได้บ้านแบบนี้ฉันอยากจะได้ฉันจะได้อยากจะให้คน มีมีเป็นคนมีชื่อเสียงหรืออะไรเขาจะมีพลังความคิดอย่างนี้มีเงินขนาดนี้มีความมั่งคั่งเหลือเฟือแบบนี้แต่ข้างในใจไม่เชื่อไว้ ข้างในใจไม่เชื่อแต่ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันเขาบอกอะว่าเป็นไปไม่ได้มันก็จบแล้ว เพราะฉะนั้นสี่อย่างมันจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน นั่นแหละครับคือคุณเข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง และคลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องทำยังไงที่จะ แก้กรรมเก่าเนี่ยแก้ได้ไหมถ้าเกิดมีใครเขาเขาเชื่อแบบนั้นว่าเออแล้วแล้วแล้วไอ้ผลกรรมที่เราเคยมาทำในอดีตเนี่ย แล้วมันมาถึงตอนนี้เนี่ยเราจะแก้มันยังไงเดี๋ยวจะมาอธิบายในบทเรียนหน้านะครับผมบัณฑิต อึ้งรังสีสวัสดีครับ